ใครจะเชื่อว่า เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ในอดีต กลายเป็นเมืองที่ถูกเล่าขาน นครลำปาง เมืองที่มีทั้งขุนเขา ศิลปะล้านนา วัดวาอารามงดงาม แต่กลับไม่เคยได้ขึ้นเป็นศูนย์กลางแห่งภาคเหนือ ทั้งที่มีศักยภาพมากมาย ในอดีต ลำปางเคยเป็นทางผ่านของพ่อค้าจากพม่า เป็นแหล่งไม้สักชั้นดี มีการค้าขาย มีการคมนาคมที่สำคัญ เป็นศูนย์กลางของผู้มีอำนาจจากหลายแคว้น แต่แล้วทุกอย่างก็เหมือนหยุดนิ่ง ชาวบ้านเริ่มเล่าถึงว่ามีบางอย่างที่มองไม่เห็น ไม่ยอมให้เมืองนี้ไปไกล บางคนบอกว่าเป็นเพราะพญางามเมืองที่ถูกลืม บางคนบอกว่าเพราะวิญญาณแห่งป่าไม้ที่โกรธแค้น หรือแท้จริงแล้ว เมืองนี้เพียงแค่ตกอยู่ในใต้เงาของเมืองที่ถูกเลือก ย้อนกลับไปในสมัยอาณาจักรล้านนา ลำปางมีชื่อเสียงในฐานะเมืองอันอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติ โดยเฉพาะไม้สักทองที่มีค่า จนอังกฤษในยุคล่าอาณานิคมเข้ามาลงทุน ความรุ่งเรืองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเชิงเศรษฐกิจ แต่ยังสะท้อนถึงอำนาจ ความน่าเกรงขาม และความหลากหลายทางวัฒนธรรม ลำปางในเวลานั้นเปรียบเสมือนเมืองหลวงรองจากล้านนา แม้แม่น้ำวังคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ มีการล่องแพไม้สักลงสู่ภาคกลาง วัดวาอารามได้รับการสนับสนุนจากพ่อค้าผู้มั่งคั่ง มีการสร้างวัดพระธาตุปางหลวง ซึ่งยังคงสง่างามจนถึงปัจจุบัน แต่ในความรุ่งเรืองนั้นก็เริ่มหยุดลงอย่างไม่คาดคิด เมื่อเมืองเชียงใหม่ได้รับเลือกให้เป็นศูนย์กลางของภาคเหนือ ด้วยทำเลที่ดีกว่า ทรัพยากรที่มากกว่า และได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายสยาม ลำปางเริ่มถูกลดบทบาทลงอย่างช้าๆ จนคนในเริ่มพูดว่า เมืองเราถูกบางอย่างกักไว้ ไม่ให้โตไปกว่านี้อีกแล้ว และได้มีเรื่องเล่า เกี่ยวกับเมืองลำปางว่า หากลำปางจะเป็นเมืองหลวง จากมีภัยมืด คลืบคลานเข้ามาทำลาย แม้ไม่มีหลักฐานชัดเจนทางประวัติศาสตร์ แต่ล่าสุดคำพูดนี้ถูกเล่าขานผ่านปากต่อปาก โดยเฉพาะกลุ่มของพ่อเฒ่าและชาวบ้านที่สูงวัยที่อาศัยอยู่ใกล้วัดพระธาตุ ว่ากันว่าเคยมีพระเกจิผู้หนึ่งเตือนว่า อย่าให้ลำปางได้ยกตนขึ้นเหนือใคร มิฉะนั้นเงามืดจะกลับมา บางคนตีคำว่า เงามืดอาจจะหมายถึงการล่าอาณานิคม หรือการคอร์รัปชัน หรือแม้แต่สงครามกลางเมือง บางก็คิดว่าคำเล่านี้เกิดจากคำผิดสัตย์ผิดคำสัญญา สมัยสงครามล้านนา ที่ทำให้เมืองนี้ไม่อาจยืนได้อย่างเต็มที่ สะพานรัชดาภิเษกหรือที่ชาวลำปางเรียกว่าสะพานขาวเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมือง แต่ในยามค่ำคืน ผู้คนเชื่อว่าที่แห่งนี้มีเสียงฝีเท้า เดินข้ามทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ ตำนานพื้นบ้านเล่าว่า เคยมีผีตายโหง หญิงสาวที่ถูกสังหารแล้วนำศพโยนลงใต้สะพาน จนวันนี้ยังมีผู้คนเล่าขานว่า หากคุณเดินคนเดียวช่วงตีสองจะได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ พร้อมกับกลิ่นน้ำอบน้ำหอมลอยมาในอากาศอย่างเย็นๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้พิสูจน์ได้ แต่ผู้คนก็ไม่เคยลบหลู่ เพราะหลายคนที่เคยลองของ ท้าคำสาปนี้ต่างเจอเคราะห์ร้ายอย่างประหลาด สถานีรถไฟเมืองนครลำปาง คือหนึ่งในสถานที่รถไฟที่เก่าแก่และสวยงามที่สุดในประเทศไทย ตัวอาคารเป็นไม้สีขาว ได้รับการยกย่องว่าคลาสสิกที่สุดในภาคเหนือ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ชาวบ้านลำปางกลับรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่แค่สถานีรถไฟธรรมดา มีตำนานเล่าถึงชายชุดดำที่ปรากฏในห้องน้ำของผู้โดยสาร ที่มีเสียงลากกระเป๋าบนพื้นไม้ ในเวลาที่ไม่มีขบวนรถไฟเลยสักขบวน คนงานเก่าแก่ที่เคยอยู่เวรดึก พูดคล้ายกันว่า เคยเจอผู้โดยสารที่ไม่มีตั๋ว และหายไปต่อหน้าต่อตา ขณะจะเดินขึ้นขบวน ว่ากันว่าที่ดินบริเวณเสาไฟฟ้าเดิมนั้นเป็นป่าช้าหลวง ในอดีตใช้ฝังศพนักโทษและเชลยศึกในช่วงรัชกาลที่ 5 การสร้างสถานีรถไฟนี้ทับแผ่นดินนี้อาจทำให้วิญญาณบางดวงไม่ได้ไปเกิดใหม่ เส้นทางจากอำเภอเมืองไปยังอำเภอแม่ทะลำปาง คือเส้นทางที่เต็มไปด้วยโค้งชัน ระหว่างทางมีหมู่บ้านเล็กๆ กระจายตัวอยู่ใต้ร่มเงาของขุนเขา แต่ชาวบ้านแถบนั้นไม่กล้าเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งถูกขนานนามว่า ป่าบางบท คำว่าบางบทหมายถึงการหายตัวไป หรือการหายไปอย่างไร้ร่องรอย มีเรื่องเล่าว่า เด็กหนุ่มคนหนึ่งหายตัวไปกลางป่า เพียงไม่กี่นาทีขณะที่เดินเข้าไปเก็บเห็ด ญาติพยายามตามหาเป็นเวลานับสัปดาห์ แต่ก็ไม่พบร่องรอย 3 ปีต่อมา เขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่บ้าน แต่งตัวเหมือนเดิม ราวกับว่าเวลาไม่เคยผ่านไป และพูดว่าพวกเขาเพิ่งปล่อยผมออกมา ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาคือใคร คำเล่าลือที่แพร่กระจายออกไปว่าป่านั้นเป็นมิติซ้อน มีบางสิ่งซ่อนอยู่ใต้ม่านบังตา หากใครเดินเข้าไปโดยไม่เคารพ ก็อาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลย ย้อนกลับไปในยุคที่อังกฤษเข้ามาค้าไม้ในลำปาง แรงงานจำนวนมากถูกใช้งานอย่างหนักในป่า และหลายคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุและโรคร้ายแรง บางตำนานก็เล่าว่าเคยมีการฆ่าสังเวยวิญญาณเจ้าป่า โดยเฉพาะพื้นที่บริษัทไม้สักที่ต้องการสร้างบ้านพักหัวหน้า จึงนำเด็กชายลูกแรงงานสังเวยในดิน บ้านหลังนั้นยังตั้งอยู่ แต่ปิดตายมานานกว่า 60 ปีแล้ว ชาวบ้านเรียกมันว่า บ้านแดง เพราะมีหลังคา และเพราะสีเลือดที่เปรอะเปื้อนไม่เคยจางหาย ทุกครั้งที่ใครพยายามจะซื้อ หรือรื้อบ้านหลังนี้ จะต้องเกิดเหตุร้ายทางรถชน ตกต้นไม้ หรือไม่ก็เจ็บป่วยกระทันหัน จนสุดท้ายเจ้าของบ้านต้องยอมปล่อยให้มันอยู่เงียบๆและร้างอยู่แบบนั้น และที่เดียวกันในเขตอำเภอเกาะคา มีวัดร้างแห่งหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่กลางทุ่งนา แม้มีเจดีย์โบราณอายุกว่า100 ปี และร่องรอยของพระพุทธรูปสลักหิน แต่กลับไม่มีพระภิกษุรูปใดจำพรรษาอยู่ได้นานถึง7 วัน ว่ากันว่าทุกคืนจะได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆ ดังออกมาจากโบสถ์ทั้งที่ไม่มีพระ ไม่มีชาวบ้าน ไม่มีใครเลย แม้แต่สักคนเดียว หลวงพ่อรูปหนึ่งเคยเล่าว่า ทุกคืนเขาจะฝันว่ามีพระนั่งเต็มศาลา แต่ทุกองค์ไม่เห็นหน้า หลายปีที่ผ่านมา ชาวบ้านก็พยายามฟื้นฟูวัด แต่ทุกครั้งที่มีการปรับปรุง มักมีอุบัติเหตุแปลกๆ และประหลาดเกิดขึ้น บางคนก็ตกจากนั่งร้าน บางคนก็ยิงตะปูเข้ามือตัวเอง โดยไม่รู้ตัว จนสุดท้าย วัดนี้ก็กลายเป็นวัดต้องห้าม ที่ไม่มีใครกล้าผ่านในยามค่ำคืน เรือนจำเก่าลำปางที่ปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ คือสถานที่ที่เคยคุมขังนักโทษ คดีอุกฉกรรจ์จำนวนมาก ในยุครัชกาลที่ 6-7 จำนวนแห่งนี้ถูกเล่าขานว่า มีห้องเงา ซึ่งไม่มีในแปลน แต่มีผู้ต้องขังบางรายถูกขังไว้ที่นั่น และไม่เคยกลับออกมาอีกเลย ผู้คุมเก่าเล่าว่า บางคืนจะเห็นแสงไฟจางๆ ลอยอยู่ในห้องมืด เหมือนใครกำลังเดินวนไปวนมา เสียงโซ่ลากกับพื้น นักท่องเที่ยวบางคนที่ไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์บอกว่า กล้องถ่ายรูปจะดับเองเมื่อหันไปยังมุมซ้ายของตึกเรือนขัง และเมื่อกลับมาเปิดประตูจะมีเงาคล้ายกับผู้ชายใส่ชุดนักโทษ ยืนอยู่หลังลูกกรง บ้านเสด็จเป็นหมู่บ้านชาวบ้านที่ปั้นเซรามิกชื่อดัง ที่นอกเหนือจากฝีมือจะเลื่องลือชื่อ ยังมีตำนานหนึ่งที่คนพื้นที่เล่าให้ฟังว่า กลางหมู่บ้านจะมีเมรุร้างที่ไม่มีวัด แต่ยังคงตั้งอยู่กลางป่าละเมาะ ไม่มีใครกล้าเผาศพที่นั่น แม้จะอยู่ใกล้บ้านมากที่สุด เพราะเมื่อ 50 ปีก่อน มีพิธีเผาศพชายชราคนหนึ่ง แล้ววันรุ่งขึ้น ลูกหลานที่จุดไฟก็หายตัวไป ต่อมามีการขุดหลุมศพตรงกลางเมรุเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น พบเพียงถ้วยดินเผาโบราณ ที่วางเรียงกันรอบโลง ไม่มีศพอยู่ข้างใน บางอย่างไม่ควรถูกรบกวน คือคำพูดสุดท้ายของเจ้าของเตาเผารุ่นเก่าแก่ที่บอกกับคนในหมู่บ้าน ก่อนเสียชีวิต บนถนนบางซ้าย ติดกับแม่น้ำวัง มีศาลเจ้าหลังหนึ่งเก่าแก่ จนไม้ผุ ศาลนี้ไม่มีชื่อป้าย ไม่มีคนดูแล แต่มีพวงมาลัยสดเปลี่ยนใหม่ทุกสัปดาห์ และใครก็ตามที่เดินผ่าน จะได้กลิ่นน้ำอบน้ำหอมทุกครั้ง ตำนานเล่าว่าศาลนี้เคยเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าหญิงแคว้นเล็ก ผู้ถูกลักพาตัวจากเมืองไกล แล้วเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ริมแม่น้ำวัง นางไม่ยอมกลับสวรรค์ เพราะคำสาปกับชายคนรัก ถ้าไม่ได้กลับไปพร้อมเขา ฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดไป หลายคนเล่าว่า หากมากราบรอบดึก เดือนดับจะได้ยินเสียง ผู้หญิงฮัมเพลงโบราณ ลอยตามลม และบางครั้งก็เห็นชุดไทยสีเขียวอ่อน ปลิวผ่านเงาต้นไม้ เมืองที่จะรุ่งแต่กลับถูกบางอย่างหน่วงไว้ ลำปางอาจไม่ใช่แค่เมืองธรรมดา แต่มันคือเมืองที่ถูกจารึก รวมถึงความเชื่อ วัฒนธรรม ความแค้น และคำสาบาน และนี่เพิ่งแค่จุดเริ่มต้น